ตายแล้วไปไหนนะฮะเมื่อวานนี้ดูวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องตายแล้วไปไหนนะพูดให้ฟังซะหน่อยนะหลายท่านบอกทำไมเอาเรื่องนี้มาคุยนะฮะเออคุยตอนเช้ามืดซะด้วยนะครับบางท่านบอกอยู่คนเดียวเสียวๆสลังเหมือนกันนะ <laughs> ครับเขาบอกว่าคนเราเนี่ยก็ตายแล้วก็ต้องเกิดนะไปเกิดใหม่นะเขาบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยก็เหมือนกับเหมือนกับร่างกายเนี่ยก็เหมือนกับเสื้อนะครับเมื่อใส่ไปนานๆมันก็มีการขาดมีการผุพังก็ต้องเปลี่ยนเสื้อใหม่นะครับก็คือวิญญาณก็ออกจากร่างนะครับไปเกิดใหม่นะแต่ว่าจะไปเกิดใหม่จะเป็นเป็นหมาเป็นแมวเป็นอะไรต่างๆนี่ก็อยู่ที่บุญกรรมที่ตัวเองทำนะในความเชื่อในทางพระพุทธศาสนานะครับเพราะฉะนั้น ท่านท่านไปแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องไปเสียอกเสียใจมากพ่อแม่ปู่ย่าตายายเรานะครับท่านเสียไปแล้วเนี่ยนะครับท่านเพียงแต่เปลี่ยนเสื้อเท่านั้นเองนะครับท่านก็ไปเกิดใหม่เป็นคนใหม่อีกทีนึงนะฮะอันนี้ก็ก็ฟังมานะฟังมานะครับท่านจะเชื่อไม่เชื่อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่เล่าให้ฟังนะครับเอ่อก็ทางที่ดีก็คือทำดีเอาไว้แล้วกันนะครับเพราะจะได้ไปเกิดที่ดีๆเขาว่าอย่างนั้น